ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้แนะนำ นักเดินทางท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ backpack ด้านนู้นนะครับเป็น โงเหียนนะครับในถนนลีโกกซือเป็นย่านที่ backpacker นะครับอยู่ ตรงนี้จะมีร้านของทอดอย่างหนึ่งที่คนเวียดชอบมาทานกันนะฮะ ตรงนู้นจะเป็นทางไปโบสถ์นะฮะ นั้นอยู่ระหว่างปากตอก เกสต์เฮาส์กับ ย่านโบสถ์นะครับ นะ หน้าโบสถ์คาทอลิกเก่าถนนลีก๊กซือนะฮะมีร้านชื่อ ไม่มีชื่อนะครับก็ ขายพวกอาหารทอดนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าเขาขายอะไรบ้าง ราคาชิ้นหนึ่งมี 9,000 มี 10,000 นะครับแล้วแต่ของนะ แล้วก็นั่งได้นะครับแต่ตอนเย็นๆเนี่ยจะแน่นมากครับแน่นจริงๆ ครับก็มาแล้วนะครับเขาก็เสิร์ฟมา ผมมาทานตอนบ่ายนะครับไม่งั้นเนี่ยคนจะแน่นกว่านี้เยอะมากเลยนะฮะ นี่ครับ ร้านจะว่างปกติต้องล้นไปข้างนอกนะครับแล้วก็มีเข้าคิวซื้ออันนี้เป็นแบงโกยนะครับแบงโกยก็ เป็นคล้ายกะหรี่ปั๊บนะครับแต่ว่าข้างในมีเนื้อแล้วก็ปรุงรสมานะฮะอันนี้อันละ 9,000 ดองนะครับก็ประมาณสัก 13 บาทได้มั้งฮะอันนี้บันบ่าวเจียนนะฮะก็ ซาลาเปาทอดนั่นเองนะครับข้างในไส้เป็นหมูสับผสมวุ้นเส้น มีเหมือนกับเห็ดหอม อันนี้แบงโตมนะครับก็คือ กุ้งทอดนะแป้งกุ้งทอดนะฮะก็ อันนี้ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ หาป้ายไม่เจอนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน แล้วอันนี้เป็นแหนมกัวแบนะฮะ ก็เป็น ปอเปี๊ยะทอดไส้ปูนะครับมีปูด้วยอันนี้ 10,000 นะครับแพงนะฮะ อันนี้ซุกซิกครับ ก็คือไส้กรอกนะครับนะ เขามีน้ำจิ้มให้ทานนะครับมีแบบนี้น้ำจิ้มอเนกประสงค์นะครับที่เห็นเป็นขาวๆนี่คือมะละกอนะฮะ มะละกอนะฮะเป็นมะละกอดิบ แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนกะปิเดี๋ยวผมชิมกัน ไม่ใช่ครับเป็นเต้าหู้ยี้หวาน มีพริกปนมาหน่อยเป็นเต้าหู้ยี้ครับ แล้วก็นี่มีผักนะครับถ้าเติมก็เนี่ยฮะอยู่นี่ นี่ครับคนทอดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อยู่ถนนลีก๊กซือนะครับร้านแบงโกยนะฮะร้านขายแบงโกย ก็อยู่ระหว่างปากตอกเกสเฮาส์กับโบสถ์นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะฮะเอาจากกุ้งก่อน นะกุ้ง นะครับกุ้งนะฮะ จิ้มนี้ครับ มันเลี่ยนแต่ว่าเต้าหู้ยี้ช่วยตัดนะ
Nó bảo bố có bảo gì đâu, không nói chuyện
ช่วยตัดความมันเดี๋ยวผมลองแบบคนเวียดผมเห็นเขาจุ่มแบบนี้นะฮะ
tâm lý con đấy đâu.
น้ำนี้จะเป็นรสเปรี้ยวหวานนะครับแต่ไม่ค่อยหวานจะออกเปรี้ยวนะ
Đi rồi thế em mà cứ đi cho nó tiền.
น้ำจิ้มนี้ช่วยลดความมันนะครับ เอาไว้ลดความมันได้
Thế lúc gì em lại điện
สามารถแก้สถานการณ์ความมันเลี่ยนของอาหารทอดได้
có thấy nó bảo gì đâu.
ร้านนี้ถ้าเกิดใคร ไม่ชอบทานของทอดนะครับก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะทอดมาอย่างนี้ครับก็ค่อนข้างมันพอสมควร
Bảo gì đâu, bảo không thấy nó bảo gì cũng bảo là đi
บางคนก็จะกินแก้มผัก
đồng cũng chán bảo
แล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้ครับ
kêu em thế này kêu không hỏi con là nó có
ก็ลดความมัน
Xong rồi hỏi em là thấy nó đi đến đâu rồi, nó đang thế em bảo là nó đi về cho mẹ đây.
อร่อยดีครับ เขามาส่งแหนมครับส่ง Delivery วัตถุดิบในการทำอาหารนะน่าจะเป็นแหนมจัวนะ
Đấy nhá, đưa cho ngày trước là sao bán mẹ gì vậy, điện thoại để cũng cầm từ ngày đấy.
ก็พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางและอาหารการกินมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวว่าจะทานนี้ต่อก็ เดี๋ยวลืมชิมนี้ก่อนชิมปูก่อนนะ
Không biết ông bán cụ gì, nó có còn cái điện thoại
ไม่เท่าไหร่ครับ เนื้อปูน้อยแต่มีความรู้สึกมีรสชาติอยู่แต่ว่าไม่มาก แต่กินไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ไว้เปลี่ยนบรรยากาศครับ ก็แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ
Thế là ông Hiếu bảo thế mày.